สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic random วันนี้คือ ถ้าเปิดไพ่ตอนนี้จะรู้ว่าทำไมคนถึงจำคุณได้นาน ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ <laughs> King of Cups นะคะ ขึ้นมาก็ King เลย ตามด้วย The Lover เป็นคนน่ารักจริงๆ น่ารักจุงเบย Nine of Swords โอ้ The Emperor โอเค Seven of Pentacles ขอแอบดูตัวท้ายนิดนึงละกันเนาะ Oh my god the sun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  พลังงานดีจุงเบย อืม ขึ้นมาก็ King ลงท้ายด้วย Sun เนาะ ที่สุดถึงที่สุดเต็มสิบไม่หักเลย หัวใจของคุณเนี่ย มีอิทธิพลกับคนที่อยู่รอบข้างคุณมาก มากๆ คุณเป็นคนที่เวลาใครเข้าหาเนี่ย ถ้าเข้ามาหาคุณด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอะ มักได้อะไรบางอย่างติดไม้ติดมือกลับไปเสมอ ถ้าเขาเป็นมิตรภาพที่ดี ไม่ใช่มิตรจี้นะ แบบเข้าหาคุณดีอะ คุณก็จะเป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนรักเลยแหละ เป็นเพื่อนรัก เป็นเพื่อนที่ดี กับคนคนนั้น ถ้าเขาเข้ามาแบบกลางๆ ไม่ดี ไม่ร้าย ก็จะไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามีบุญสัมพันธ์กันน่ะ เขาจะสามารถสัมผัสความอบอุ่นในหัวใจของคุณ และหวังว่ามันจะอบอุ่นมากพอทำจนทำให้เขาอะอยากสร้างความอบอุ่นให้กับใครสักคน ถ้าเข้ามาแบบมิจจี้ แบบคนที่ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ หรือใจร้ายมาเลย เขาจะได้บทเรียนว่า เข้ามาทำไม่ดีกับคนที่ใจดีอะ มัน มันจะเป็นการตอบกลับในเวอร์ชันที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน อย่างเช่น ถ้าเขาเคยร้ายกับคนอื่นอะ บางทีร้ายมาร้ายกลับไม่โกง ถ้าเขาเคยเจอรูปแบบนั้น แต่เขาจะไม่เคยเจอคนที่ เขาร้ายด้วย แต่ยังดีกับเขาอยู่ ถ้าบุญไม่ถึงก็จะงง รู้สึกแปลกๆ แต่ถ้าอย่างที่บอกว่ามีบุญอยู่บ้าง มันก็อาจจะทำให้เขาเอะใจว่า เฮ้ย เอ๊ะ เราควรจะปรับปรุงตัวเองไหม คือแบบ มันเป็นภาพสะท้อนความดีอะไรบางอย่างอะ ซึ่งหวังว่า ความดีอันเนี้ย มัน มันจะทำให้เขาฉุกคิด แล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้บ้างได้ไหม อะไรทำนองเนี้ย คุณมีอิทธิพล กับคนที่อยู่รอบตัวคุณ บางคนเนี่ยจะโหยหาคุณเลยนะ โหยหานี่น่าจะ ต้องเจอกันนานหน่อย เช่น เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ สมมุติเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วคุณย้ายเนี่ย โดนย้ายไปหรือว่า เอ่อ ไปได้ offer ที่อื่น มีอะไรที่จะต้องจากกัน เขาจะคิดถึงคุณมากเลย คิดถึง เหมือนกับว่า คุณทำให้เขารู้สึกว่าแบบบางทีบางครั้งเหมือนเป็นแรงบันดาลใจที่ยังทำให้อยากทำงานอยู่ด้วยซ้ำ อยากไปทำงานเพราะว่าเจอเพื่อนร่วมงานที่น่ารักแบบเนี้ย ก็เลยแบบมีแรงอยากไปทำงาน คือบางทีเราอยู่ในสภาวะ toxic เยอะมาก เต็มไปหมดเลยใช่ไหม เต็มไปหมดบนท้องถนนที่ทำงานในครอบครัว แต่ถ้าตรงไหนเป็นแหล่งพลังงานที่ดี มันจะ คิดถึงอ่ะ คิดถึงอยู่นั่นอ่ะ อยากเจออยากไปอยู่ตรงนั้นนะ อยากให้หัวใจมันมีแรงอ่ะ แล้วคุณอ่ะเป็นแหล่งพลังงานอันงดงามและอบอุ่นตรงนั้น ให้กับผู้คน จะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะ เราไม่ใช่แค่ให้ความอบอุ่น ของผู้คนบางทีบางครั้งอะสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆอะ เหมือนคุณเป็นคนชอบให้อะ มีขนมมีลูกอม ซื้อกาแฟ ดีๆมาไว้ในออฟฟิศมาแบ่งกันกิน ซื้อขนมมา ให้เพื่อนที่อยู่โต๊ะข้างๆ หรือแค่แบบทักทายด้วยรอยยิ้ม อันน่ารัก คือใครจะคิดว่าบางทีบางครั้งอะแค่รอยยิ้มอะ คนนึงเขาอาจจะแบบโลกเขาไม่สดใสเลยอะ เราหันมาเจอรอยยิ้มสักนิดนึงอะ บางทีแค่นั้นใจมันชื้นแล้วนะ เนี่ยเป็นตัวอย่างง่ายๆของคุณ หรือย้อนกลับไปเมื่อกี้เรื่องของใช่ปะ คนที่ให้คนอื่นอะ กับคนบางคนไม่เคยให้อะไร กับใครเลยทั้งชีวิตอะ มันอาจจะสะกิดต่อมอะไรบางอย่างในสมองเขาก็ได้นะว่าเฮ้ย เออ รู้สึกดีเหมือนกันนะ การที่เป็นผู้รับอะ เราก็อาจจะอยากให้อะ ซึมซับนิสัยดีๆไง อยู่ใกล้คนดีๆ เราก็จะซึมซับ พลังงานดีๆ นิสัยดีๆ ของคนเหล่านั้นน่ะ หรือบางที นอกจากเป็นอะไรที่มันมองเห็นอยู่ภายนอก บางทีก็เป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนอื่นได้ เป็นแสงสว่างให้กับใครสักคนในวันที่เขามืดมนมากๆ หรือบางที เป็นแค่กำลังใจคือแบบมองหน้าแล้วแบบ หืม เพื่อนร่วมงานวันนี้หน้า หน้าตึงมาเลย หน้าจืดมาเลย หรือว่า หืม ดูตาก็รู้ว่าเมื่อคืนร้องไห้มาตาบวมชึงเลย บางทีอาจจะยังไม่ต้องไปคุย ไม่ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะแบบ เข้าไปกอดเนาะ เหมือนกันเลย อ้อมกอดรอยยิ้มอะ ในวันในจังหวะที่ใครสักคนต้องการมากๆอะ มัน มันอบอุ่นมากนะ มันมีคุณค่า มันมีความหมาย มันรู้สึกมันแบบ จากที่แบบเหมือนโลกมันใจร้ายอะ มันก็จะ มีอะไรเข้าไปย้อนแย้งนิดนึงว่านี่ไง มันก็จริงอยู่ว่าโลกใจร้ายกับเรา แต่มันก็ มีใครบางคนที่ เป็นแสงสว่างเป็นความอบอุ่นอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน มันก็ทำให้บางทีเหมือนแบบ จากที่ไม่สดใสก็สดใสขึ้นมานิดนึง สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีเนาะ แต่เราคิดว่าคนอื่นนะได้มากกว่านั้น แล้วเขารู้ด้วยว่า คุณทำให้เขาด้วยความจริงใจ ไม่ได้เสแสร้ง ไม่ได้แกล้งทำ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนกลับคืนกลับมา ทุกคนจะสัมผัสถึงความใจดีของคุณได้เป็นอย่างดี เพราะมัน มันส่ง ส่งออกทั้งหมดอะ ทั้งรอยยิ้ม ทั้งแววตา คือบางทีหันไปสบตากับเพื่อนร่วมงานสักคนอะ ยังไม่ต้องพูดอะไรนะ แต่แบบ เราก็รู้เนาะ สายตาแบบนี้มันอบอุ่น มันห่วงใยอะ หรือเป็นสายตาของ ของการที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขา เขาคนนั้นยัง มีใครสักคนหนึ่ง อยู่เคียงข้างเขาในตอนนั้นน่ะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมาก เหมือน เหมือนเป็นการส่งสายตาในการให้กำลังใจแบบเฮ้ย แกทำได้ แกสู้ แกไปต่อ หรือบางที สายตาแห่งความเชื่อมั่นก็ได้นะ คนคนนั้นเขาอาจจะกำลัง เจอปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะผ่านไปได้ไหม แต่สายตาใน ในตัวคุณอะที่มุ่งมั่นมากๆอะแล้วเชื่อในตัวอีก อีกคนหนึ่งมากๆอะ จากที่ทำไม่ได้บางทีก็ทำได้นะ มันกำลังใจมันเยอะแรงหนุนนำทางใจมันมากเพียงพอ ของพวกนี้มันไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะ แต่ไม่ได้มีกันทุกคน แล้วก็ เรื่องบางเรื่องสอนไม่ได้มันต้องมาจาก ใจเขาเองแล้ว แสดงก็ไม่ได้ด้วยนะ เพราะบางทีแววตามันก็ ไม่ได้แบบโอ้ไม่ได้เก่งระดับนักแสดงที่แบบโกหกได้กระทั่งแววตาเนาะ แต่คุณเป็นแบบนั้นนะ เป็นความจริงใจเป็นความสดชื่นเป็นเป็นแหล่งความสุข ให้กับคนที่อยู่รอบข้างแล้วก็เป็นแบบเนี้ย เสมอมาแบบมีความสม่ำเสมอในความใจดีด้วยนะไม่ใช่แบบ อะไรนะ เดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดี ดีสามวันร้ายร้ายสี่อะไรอย่างนี้ ดีแบบไหนก็ดีแบบนั้นน่ะ เคยรู้จักกันตอนอนุบาลประถมมัธยม โตมาก็ยังก็ยังคงเป็นคนที่ใจดีเหมือนเดิม ลักษณะความดีของคุณนะไม่ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลา หรือต่อให้คุณขึ้นไปเป็นแบบตัวท็อป ไปเป็นเจ้านายจากเคยเป็นพนักงานระดับเดียวกันวันหนึ่งได้ offer ไปเป็นเจ้านาย ก็ยังดียังน่ารักกับเพื่อนเหมือนเดิมยัง อ่อนหวานยัง ถ่อมตนเหมือนเดิมเนาะ ไม่ได้ถือศักดิ์ถือฐานะ อะไรของตัวเองอะไม่ได้ไม่ได้มีสิ่งใดเลยที่ จะเปลี่ยนแปลงความอบอุ่นหรือว่าเปลี่ยนแปลง นิสัยตัวตนความดั้งเดิมของคุณอะ ให้คุณมีชื่อเสียง ให้คุณโด่งดัง ให้คุณมีตำแหน่ง คือคือ อะไรจะเปลี่ยนไปหัวใจของคุณก็ยังดีเหมือนเดิม คนอื่นจะสัมผัสได้ว่า ตัวตนของคุณอะ ไม่ได้ ไม่ได้ถูกทำให้สั่นคลอน ด้วยลาภยศสรรเสริญหรืออะไรก็ตาม หรือกระทั่ง ต่อให้มีใครมาร้ายใส่คุณอะ คุณก็จะไม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองไป ไปร้ายกลับอะ ไม่ไม่มีทางยอมแลก ความงดงามของหัวใจของตัวเองอะ เพื่อไป สู้เอาความสะใจเอาอีโก้ของตัวเองหรืออะไรก็ตามมันไม่มี ดียังไงก็ดีอย่างนั้นดีจนบางคนเขาคิดว่าคุณโง่แต่จริงๆแล้วอะ คุณไต่ตองมาดีแล้วนะ คุณจะดีกับใครเท่าไหร่อ่ะ เพียงแต่ว่าคุณไม่เคยบอกเขาว่าฉันให้โอกาสเธอคนนี้ฉันให้โอกาสอีกสองครั้งนะ คนนั้นฉันให้โอกาสอีกสามแล้วพอเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณเก็บความฉลาดเอาไว้ ในตัวเอง คือดีด้วยฉลาดด้วย ปกป้องตัวเองเป็นเหมือนกัน ในขณะที่คุณรัก คนอื่นอย่างล้นหลามเนี่ย ความรักเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยในการที่คุณใช้ในการรักตัวเอง รักตัวเองแบบคุณภาพจัดๆน่ะ จะไม่ยอม เป็นอันขาดที่จะให้ สิ่งร้ายๆเข้ามา จะไม่ปล่อยให้ อีโก้ของใครบางคน มาทำให้คุณเปลี่ยนไป เช่นถ้าโดนเจ้านายแกล้งอะไรอย่างเงี้ย อยู่ไม่ได้ก็คือไม่ต้องอยู่เนาะ อะไรประมาณนี้ หรือ อ่ะอันนี้น่าจะชัด ถ้าเป็นในเรื่องของคนรักอ่ะ คุณจะคัดคนรักได้ดี ไม่แปลว่า ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่อกหักเลยนะ คุณจะทำมันเต็มที่ทุกครั้ง ทุกๆครั้งที่เจอคนที่ไม่ใช่อ่ะ คุณจะถอยได้ไวขึ้นเรื่อยๆ จะเรียนรู้ได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะไม่ไปเอ่อ ไม่ไปสร้างศัตรู โดยไม่จำเป็น คือต่อให้จำเป็นบางทีบางครั้งก็จะไม่ทำอ่ะ ไม่ ไม่ได้มีประโยชน์อันใดในการสร้างศัตรูในชีวิตเลย แต่ถ้าเขาไม่ชอบก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คุณจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะ ในทุกๆตำแหน่งสถานะที่ตัวคุณเป็นนะ ถ้าเป็นลูกก็จะเป็นลูกที่พ่อแม่ภูมิใจมากๆ ถ้าเป็นสามีภรรยาเขาก็จะภูมิใจในตัวคุณมากๆ เป็นผู้ปกครองลูกก็จะปลื้มมากๆ อยู่ตรงไหนก็ทำให้ คนที่อยู่รอบข้างเนี่ย เขาได้รับ เกียรติยศได้รับสิ่งดีงามในชีวิตของคุณไปด้วย จิตใจที่ดีของคุณเนี่ยจะดึงดูดเรื่องราวดีๆโอกาสในชีวิตเข้ามาหาคุณมากมายมหาศาล โดยเฉพาะในเรื่องของคนรักนะ เรามั่นใจว่า อย่างน้อย เจ็ดในสิบคนอะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ผ่านมาเจอ random เนี่ย จะได้พบกับ คู่ครองที่ดีในชีวิต เพราะหัวใจพื้นฐานจิตใจของคุณน่ะดีมาก คุณก็จะต้องได้เจอ คนรักในระดับเลเวลเดียวกัน จะเจอคนที่เข้ามาเกื้อหนุนเป็นคู่บุญคู่บารมี ปกป้องดูแลศักดิ์ศรีเกียรติยศให้กับคุณ คุณจะโชคดี ไม่อยากใช้คำว่าโชคดี คือมันเป็นโชคดีที่คุณสร้างด้วยตัวของคุณเองนะ ดวงในเรื่องของความรักเนี่ยดีมากๆ คือต่อให้บางคนแบบเฮ้ยไม่ได้สนใจเรื่องคู่เลยค่ะ คุณจะมี partner ในชีวิตที่ดี partner ทางธุรกิจก็ได้ เป็น partner เป็น friendship ก็ได้ เป็น boss ก็ได้ จะได้คู่บุญบารมีในชีวิต ที่ดีกับคุณแบบสมมงศีลเสมอกัน ไม่ต้องกลัวว่าแบบ ทรงนี้ จะไม่ไม่อยู่แบบเหงาหงอยโดดเดี่ยวอะคือต่อให้อยู่ ต่อให้ตั้งใจว่าอืมไม่ไม่ไม่ชอบตรงนี้ชอบชอบใช้ชีวิตโสดจะเป็นคนที่ โสดสวยรวยเสน่ห์แบบ แบบมีความสุขมากๆอะจะไม่ออกทรงแบบเหงาหงอยโดดเดี่ยวลำพังอะ จะต้องมีคน ช่วยเหลือและ support อยู่เสมอ แต่นี้มันเป็นบุญสะท้อนกลับเนาะผลบุญสะท้อนกลับ จากการที่คุณเป็นการเอ่อเป็นคนที่ให้แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอดดีกับคนอื่นมาโดยตลอด บุญก็จะแรงกลับมาหาคุณไม่แพ้กันอะ คุณดีคุณเก่งแค่ไหนบุญก็สะท้อนกลับมาไม่แพ้กัน ความรักของคุณจะทำให้คุณ เติบโต มีกำลังใจ เพิ่มมากขึ้นไปอีก คุณเข้าไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาก็จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของจิตวิญญาณ จะมีการ ดูแลกันและกัน หัวใจเขากับหัวใจคุณจะเหมือนกันเลย ในในในเลเวลของความเป็นคนดีนะ เหมือนกันเท่าเทียมกัน รักที่จะทำดีเหมือนเหมือนกัน ถ้า คือบางทีอ่ะคุณเป็นคนใจดี บางทีบางครั้งคุณก็จะไปดูดซึมดูดซับสารพิษ toxic จากคนอื่นมานะ มันจะเกิดการถ่ายทอด เหมือนเอาออกเหมือนกันอะ คือบางทีดีกับคนอื่น เราก็เผลอไปรับ ไปรับ toxic มา จะมีคนช่วยเอาออก จะมีคนช่วย heal แล้วก็เยียวยาใจเหมือนกัน เหมือน เหมือนพระเจ้าให้ตัวช่วยมาเนาะ ในขณะที่คุณไป heal ไปเยียวยาคนอื่น ไปดูแลคนอื่น ชีวิตคุณคุณก็จะมีคนดูแลเช่นเดียวกัน ทั้งได้แล้วก็รับ โชคดีที่ได้เป็นผู้ให้ แล้วก็จะโชคดีที่ได้เป็นผู้รับ ทุกภัยอันตรายใดๆอ่ะ มาชั่วคราวนะ ถ้าคุณได้เจอ ผ่านมาและผ่านไป มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแล มีคนคอยปกป้อง แต่อาจจะบางทีบางครั้งเหมือนห่วงคนอื่นเยอะ ห่วงไปหมด สงสารคนอื่นไปหมด แต่เราคิดว่าจุดจุดหนึ่งคุณจะจัดการกับตัวเองได้ว่าห่วงเท่าไหร่ถึงจะพอดีกับตัวเอง หรือบางทีมันมันเหนื่อยมากอะ่ะ มันใช้พลังนะในการดูแลคนอื่นอะ่ะ มันหมดพลังมันก็จะรู้เองว่าอ๋อ ขีดจำกัดของเราได้แค่นี้ เราควรที่จะดูแลตัวเอง ได้ประมาณไหน ได้สักเท่าไหร่ หรือพี่ไพ่อยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลใจไปหรอก อะไรที่เป็นของคุณก็จะเป็นของคุณ อะไรที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหาของคุณ ไม่ใช่เรื่องของคุณ มันก็จะผ่านไปเช่นเดียวกัน ไม่ต้องรู้สึกผิด ที่ไม่สามารถช่วยใครได้ทุกคน แม้ว่าคุณจะอยากช่วยได้ สักเท่าไหร่ก็ตาม เรื่องสุขภาพพี่ไพ่อยากให้ดูแลในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะ นอนหลับพักผ่อนให้เยอะๆนะคะ คุณใช้พลังงานเยอะ คุณใช้ energy เยอะในการดูแลคนอื่นต้องพักผ่อน ให้เต็มที่นอนอิ่มๆ นอนอิ่ม นอนอิ่ม นอนเต็มที่ พอร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย คุณจะได้เอาพลังของคุณเนี่ย ไปช่วยเหลือไปให้หรือไปใช้ชีวิตของคุณได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ไม่ต้องกังวลใจในเรื่องของอนาคต ความดีจะปกป้องและคุ้มครองตัวคุณเอง นะคะ ประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย